สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับผมมื้อนี้พบกับผมบ่าวหนองคาย ชมรมคนวัดมักม่วนมักแซ่บตามกระเยิมอีกแล้วเนาะครับผม อ่ามื้อนี้ก็สิมาแนะนำ Intro เพลง อ่าอมตะนะครับเพลงของอาจารย์ พรศักดิ์ ส่องแสงนะครับผม ก็ขออนุญาตเพิ่นนะครับผู้ที่เพิ่นได้ล่วงลับไปแล้วนะครับผมก็ ผลงานเพลงเพิ่นก็ยังเป็นอมตะยังม่วนยังซื่นคือเก่าเนาะครับผม ก็เป็นผลงานเพลงสาวจันทร์กั้งกบครับผม เพลงนี้โด่งดังครับแต่ผมเกิดมาก็ได้ยินเลยเพลงนี้ แต่น้อยๆนะครับผม อ่ะก็บ่เว้าหลายอย่างห่างครับผมจากต้นคลิปที่ผมเล่นให้เบิ่ง อ่าเป็นตัวอย่างไปแล้วนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาเล่นให้เบิ่งช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่าเพลงนี้อยู่ในคีย์ของคีย์ D minor ครับผม จับ D minor คอร์ดกลางเนาะครับผม ก็เริ่มต้นเลยครับผมเดี๋ยวเล่นให้เบิ่งช้าๆอีกรอบหนึ่งครับผม ไม่อยากจะคิดสงสาร ไม่อยากจะคิดสงสารสาวจันนั่งซึม แฟนและเขาก็ลืมเขายืมร่างกายสาวจันเชยชม หมดสิ้นความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลม สาวจันครั้นความโสดตรมเขาเบื่อเขาชมหนีไปไม่ลาย่ำเข้าป่านี่นั่นนอสาวจันแล้วเจ้ากำกกซอง ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ก็มาลงรายละเอียดกันเลยนะครับผม ก็เริ่มจาก สาย ห้าครับสายห้าช่องที่ห้าครับผม ก็คือโน้ตโน้ตเสียง ของ D ครับ D ก็ขอ D ไม่หนึ่งครับผม ครับสายห้าสายห้าครับผมช่องห้า มาที่ช่องสามครับผม อ่า เดี๋ยวขยับให้เห็น แบบนี้ครับผม หลังจากที่สายห้าช่องห้ามาที่ช่องสามแล้วขึ้นมาสายหกช่องห้าครับผม แล้วก็ลงมาสาย สี่ช่องสาม แล้วก็ขึ้นมาที่ช่องห้าสายห้าครับผมเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ต่อไป ช่องห้าครับ แล้วก็มาช่องสามแล้วก็มาช่องห้า แล้วขึ้นมาสายหกช่องห้า แล้วก็ลงมาที่ สายห้าช่องห้า แล้วก็มาที่ ช่อง สามสายห้าขึ้นมาสายหกช่องห้าครับผมแล้วก็ลงมาที่สายสี่ช่องสาม แล้วก็มาจบที่ สาย ห้าช่องห้าครับผม อ่าเล่นซ่าๆอีกเทื่อนึงครับเต็มท่อนนะครับผม อีกรอบนึงครับผม อ่าท่อนหนึ่งกับท่อนสองก็เหมือนกันเลยครับจะเล่นสองรอบครับ ก็เล่นแบบนี้นะครับผม ซ้ำกันสองรอบครับผม ซ้ำสองรอบครับผมท่อนต่อไป ท่อนหนึ่งท่อนสองจบแล้วครับต่อไปท่อนท่อนสาม ท่อนสามก็จะลงมาที่ ช่องที่ เจ็ดสายสามครับผม ช่องเจ็ดสายสาม ก็คือโน้ตโน้ตเสียงดีเลยครับผม ช่องเจ็ดสายสามมาที่ สายสองช่องห้าช่องหกช่องแปด แล้วก็ลงมาที่สายหนึ่ง ช่องที่ห้าครับ แบบนี้ครับผม ท่อนต่อไป ก็คือสายหนึ่งกับช่องห้า แล้วก็มาที่สายสองช่องแปดช่องหก แล้วก็ กลับมาที่ช่องแปด แบบนี้ครับผม จากเริ่มต้นเนาะ ต่อไป คือสาย สองนี่แหละครับช่องแปดช่องหกแล้วก็มาสายสามช่องเจ็ด แล้วก็มาลงมาที่สายสองช่องหก แล้วก็เยอะขึ้นมาที่ช่องห้าครับสายสอง สายสองช่องห้าแล้วก็สายสามช่องเจ็ด ช่องห้า ช่องเจ็ดครับผม อ่าถ้าเล่นท่อนสามแบบเต็มเต็มท่อนนะครับผม อ่าครับผมท่อนต่อไปเป็นท่อนทรง ครับท่อนทรงครับผม หรือแบบนี้ก็ได้ครับผม ก็คือลง D minor ก็คือ สายสี่ครับขึ้นมาที่สายสี่ช่องที่ห้า แล้วก็ช่องเจ็ดสายสี่ช่องห้าช่องเจ็ดแล้วก็มาสายสามช่องห้า ช่องเจ็ดครับผม ครับแบบนี้ครับ แล้วขึ้นมาที่สายสี่ช่องเจ็ดอีกครั้งครับผม แต่ว่าเราตอนที่ลงมาสายสามครับ แบบนี้ครับผมเราจับแบบนี้ครับ แล้วก็ดีดลงไปพร้อมกันครับสี่สาย โดยนิ้วชี้จับ สายหนึ่งช่องห้านิ้วกลางจับสายสองช่องหก นิ้วนางจับสายสามช่องเจ็ด แล้วก็ดีดลงไปพร้อมกันครับสี่สายโดยสายสี่เฮาดีดเป็นสายเปล่าคืออ่าศูนย์นะครับ สายเปล่านี่ก็คือเสียงดีกับนิ้วนางนะครับสายสามนี่เสียงเดียวกันเสียงดีครับ ก็คือ D minor ครับ ครับผมประมาณนี้ครับแล้วเล่นตั้งแต่เริ่มต้นจนจบช้าๆอีกรอบนึงนะครับผม ไม่อยากจะคิดสงสารอยากคิดสงสารเห็นสาวจันนั่งซึมมีแฟนแล้วเขาก็ลืมยืมร่างกายสาวจันเชยชมหมดสิ้นความสาวขอเข้าไปลอยลมสาวจันคร่ำครวญโสตมเบื่อเขาชมหนีไปไม่ลาย่ำเข้าป่านี่นั่นน้องจันก็กำกบซองครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็คลิปนี้หวังว่าสิเป็นประโยชน์นะครับผมสำหรับผู้ที่ สนใจนะครับผมเพลง จังหวะเป็นจังหวะลำเตยครับทำทำน้องเตย ก็เตยครับสาวจันกั้งโกบ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับผมสำหรับผู้ที่กำลังฝึกฝนหรือว่า สนใจเนาะเพลง ในลักษณะนี้นะครับผม ก็สำหรับอาจารย์ผู้ที่เล่นเป็นเล่นเก่งก็ผิดพลาดกันใดก็ขอโทษขออภัยนะครับผม ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้ที่กำลังฝึกฝนนะครับไม่มากก็น้อยครับผมเพราะเป็นแนวทาง แชร์ให้กัน เล็กๆน้อยๆครับผม ก็คลิปนี้ขอพอไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณหลายครับผมที่รับชมครับผม